อินเวอร์เตอร์เครื่องนี้นะครับลูกค้านำมาซ่อมนะครับใช้การไม่ได้นะครับ ลักษณะของการใช้ก็น่าจะเป็นการ ต่อสายอย่างดีนะครับพอใช้งานไม่ได้ตัดแก๊ปเลย นะครับพอมาถึงผมยังไม่ทำอะไรมากมายเลยผมแกะดูเลยไม่ลองนะ ยังไงก็คงเสียแน่นอนอยู่แล้ว ว้าย ไขควงไปไหนอะทีนี้ เรามาดูด้วยกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับข้างในมันนะ ข้างในนี่มันจะเป็นยังไง มันมีน็อตอยู่8ตัวที่เราจะต้องหมุนออกมานะครับ มันใช่ไหมล่ะ น็อตด้านหน้า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ด้านนี้ แกะออกมาดูกันนะครับ มีน็อตแบบนี้นะ เขาบอกว่ามันใช้งานไม่ได้ ถ้าจะลองก็เสียเวลาแกะออกมาเลย มาดูเลยว่าตัวไหนมันแตกมันพังกัน เห็นเป็นแบบนี้นะครับ ด้านในนะครับแบบนี้นะครับ นะครับ เห็นแล้วสภาพสวยนะฮะยังไม่มีอะไรแตกนะครับดูแล้วสวย ทีนี้ เมื่อใช้งานไม่ได้เดี๋ยวดูฟิวก่อนดีกว่า ฟิวขาดหรือเปล่านะครับถ้าฟิวขาดว่ากันอีกอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ขาดก็เอาไฟมาต่อเข้าไปดู ตั้งมิเตอร์คูณ1วัดฟิวกันสักหน่อยนะครับ ฟิวขาดไหมไม่ขาดนะครับ เอาทำไมไม่ขาดล่ะ สวิตช์เสียไหม นี่คือสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์ดีอยู่โอเคนะครับใช้งานไม่ได้เดี๋ยวดูกันครับฟิวไม่ขาดนะครับ ถ้าฟิวขาดว่าตามไปดูที่ทรานเตอร์ ไม่ใช่ทรานเตอร์นะครับเป็น MOSFET นะครับ โอ้มันก็คงจะไม่จำเป็นต้องต่อไฟเข้าไปดูแล้วครับเพราะว่ามองเห็นมันเป็นดำๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ เนี่ย นะครับ มองเห็นเป็นดำๆรอยไหม้ฮะ ไม่ต้องต่อไฟฮะแกะลื้อออกมาดูเลย แกะง่ายครับตัวนี้ เพียงแต่ขันน็อต3ตัวนะครับนะ ขั้นตอนนี้ ตัวนี้งัดหน่อยผมไม่ต้องงัดแล้วอะไรออกมาแล้วเนี่ยเอา นี่ครับเห็นไหมครับ ดูข้างล่างวงจรครับ โอ้โหแจ๋วเลยครับเห็นแล้วครับจุดไหม้จุดดำ นี่ก็ เขาเอิ้นว่าสันเว้ย ผมพยายามเว้าไทยนะเพื่อนนะ แต่มันก็เป็นส่งลงเสียงเหลงเนี่ยทำให้ผมเว้าไทยไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าภาษากลางนี่เป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารทำให้คนทั่วประเทศได้ รับรู้รับทราบนะครับแต่ผมเป็นคนอีสานโดยกำเนิดเกิดที่ อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ มันก็เลยเป็นการเว้าอีสานนะครับเพื่อน เป็นแบบนี้นะครับ
บ่ได้เลยบ่
ยัง
โอ้โห
<coughs>
ที่ไหนก่อนมันสุกร์อยู่นะ
ได้ครับได้
พอดีสิไปต่างจังหวัดนะ
โอ้ไปเที่ยว
ไปทำงาน
โอ้ครับผมครับ เฮ้ยกล้องทำไมมันเป็นวูบวาบวูบวาบ นี่ชัดแล้วนะโอเคนะครับตั้งคูณหนึ่งครับ ผมจะวัดดู MOSFET ในวงจรนะครับนะ นี่เลยนี่เลยนี่ วัดจากขาตรงกลางของ MOSFET โอ้ยมันหลุดพอแห้งแล้วตัวนี้ กับวงจรนะครับ โอ้ยมันช็อตแล้วนะเพื่อน ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้ก็ช็อตไปที่เรียบร้อย MOSFET 2ตัวนี้ช็อตไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน เห็นไหมครับเห็นง่ายเลย เห็น MOSFET ช็อต2ตัวแล้ว ทีนี้ถอด MOSFET ออกมานะครับ ไม่เห็นง่ายอย่างเลยเว้ย มันทำไมมันง่ายอย่างนี้วะเนี่ยฮะ โอ้ยทำไมมันง่ายอย่างนี้ ดูต่อไปนะครับ เห็นไหม มันดำเลย ดำปี้ๆเลยนะ นี่ถอด MOSFET ตัวนี้ออกมานะครับ ตัวที่มันช็อตอยู่เนี่ย แต่แปลกเหมือนกันนะทำไม ฟิวไม่ขาดใช่ไหมครับเพราะว่าลายวงจรมันขาดก่อนไงครับ โอ้ยดึงไม่เห็นออกเลย โอ้ตะกั่วก็ยังไม่ ใจร้อนนะครับใจร้อนไอ้ หนึ่งตัว สองตัวที่เสียไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูนะครับ เบอร์3205นะครับ IRF 3205 IRF 3205นะครับ ที่บอกว่ามันช็อต ก็เนื่องจากว่าวัดในวงจรแล้วมันช็อตนะครับดูนะครับดู สีดำเนี่ยมาแตะตรงขาเนี่ยใช่ไหมนี่ แล้วตัวนี้สีแดงมาถ้าขึ้นเนี่ยเสียเลยนี่ ดูนะครับ เสียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ3205 3205ทั้งสองตัวเสียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนยังไม่เชื่อว่ามันเสียนี่ไงครับ เสียแล้ว เสียเรียบร้อยนะครับ ไม่เหลืออะไรละ ทีนี้วงจรมาดู มันมีตัวไหนที่พังบ้างนะครับ ถ้า MOSFET ตัวนี้ช็อต มันจะส่งผลถึง R2 ตัวนี้ก็ดำได้นะครับดำด้วยนะครับดำด้วย R10 โอห์มนะครับ2ตัวนี้เปลี่ยนออกนะครับ แล้วก็อย่าลืมเช็คตัวนี้ด้วยนะครับ พอเช็คแล้วเรียบร้อยปล่อยไฟเข้าวัดสัญญาณ PWM ถ้ามีแล้วค่อยว่ากันต่อนะครับแต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเปลี่ยน R ก่อนดีกว่านะเปลี่ยน R 2ตัวนี้ก่อนนะครับ ค่อยว่ากัน IC จะเหลือเปล่าไม่รู้เนี่ยโอเค เปลี่ยน R 10 โอห์มก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันจริงๆแล้วยังไม่เปลี่ยนก็ได้นะ พูดถึง โอเคนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน R ก่อนงัด R ก่อนนะครับ นี่นะครับ R 10 โอห์ม2ตัวนี้นะครับนะ ถ้ามัน MOSFET ช็อตมันก็ส่งผลให้ตัวนี้ดำนะครับแต่มันยังไม่ขาดนะครับนั่น ไม่ขาดแน่นอนนะครับ แต่ว่าเมื่อมันดำแล้วก็เปลี่ยนนะ ก็หลักใหญ่ใจความก็มีแค่ว่ามันดำแล้วก็เปลี่ยนแค่นั้นแหละ แล้วต่อไปก็ไปเช็คคันเตอร์ขี้เกียจเช็คก็ ปล่อยไฟเข้ามาแล้วก็วัดสัญญาณพันเลยถ้ามีสัญญาณพันก็เอา MOSFET มาใส่ อย่าลืมดูด้านออกนั่นด้วย ขั้นตอนเป็นอย่างนั้นนะ นี่คือการเปลี่ยน R นะครับใส่ R ก่อน10 โอห์มนะครับ R บัตรกีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวต้านทานนะครับ ทีนี้ก็คงจะต้องเอาไฟมาใส่เลยนะครับนะ ไฟ12 โวลต์มาต่อเข้านะเพราะว่าสัญญาณพันวิดมอสครับ ต่อไฟเข้านะครับ ตัดขามันก่อน ลายวงจรขาดปะเนี่ย ไม่ขาดนะครับดูสวยอยู่ R ก็ยังลงไม่เต็มที่เอาไม่เป็นไร ดูสัญญาณพันก่อนนะ12 โวลต์นะครับขนาด2แอมป์นะที่ผมออกจาก Switching Power Supply ของผมนะครับ แอมป์มากกว่านั้นไม่ได้ถ้ามันเสียหายมามันจะช็อตไหม้ดำเปิดเครื่องนะครับ มอเตอร์พัดลมหมุนนะวัดสัญญาณพันวิดมอสครับ สัญญาณวัดพันวิดมอสเป็น AC นะครับตั้ง AC 10 โวลต์พันวิดมอสอยู่ที่ ขา gate ของ MOSFET เทียบกับกาวนะครับนี่กาวนะ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะมีไฟมานะครับมีไฟมาแล้วนะครับ ไม่มีสัญญาณพันวิทมอส เมื่อไม่มีสัญญาณพันวิทมอส สัญญาณพันวิทมอสไม่มานะครับ มาดูไฟตรงนี้หน่อย มันจะเป็นยังไงนะครับเครื่องนี้ เห็นไหมครับสีเขียวนะครับ พันวิทมอสไม่มานะครับ วัดไฟเลี้ยง IC ด้วยนะครับไฟเลี้ยง IC ตัวนี้นะ มันเป็น TL494 นะครับ ดูหน่อยว่ามีสัญญาณไฟไปเลี้ยงในส่วนของ IC TL494 ตัวนี้หรือยังนะครับ ดูนะฮะ มีสัญญาณไฟมาเลี้ยงแล้วนะครับไม่ใช่สัญญาณนะครับเป็นไฟนะครับไฟมาเลี้ยงแล้วนะครับ ไฟมาเลี้ยง IC แล้วนะครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้ IC ไม่สร้างสัญญาณพันวิดมอส TL494 ตัวนี้มีปัญหาแล้วครับ ทีนี้นะครับผมจะทำการเปลี่ยน IC TL494 ตัวนี้นะครับ เปลี่ยน TL494 นะครับตัวนี้ มันคงร้อนมากนะครับตะกั่วแถวนี้ละลายเลย นะครับนะ แล้วก็เป็นรอยไหม้ดำนะครับตัวนี้ IC ตัวนี้คงร้อนมากเลยเนี่ย สงสัยใช้งานหนักแต่ว่าขาออกไม่เป็นไร ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ไฟขาเข้าเนี่ยรู้สึกว่าจะร้อนไม่เกรียมเลยอย่างนี้ ดูดง่ายอยู่นะครับนะดวกเลย TL494 นะครับจุดมาร์คหันมาทางนี้นะ เห็นไหมครับ ดำเลย นะครับ ร้อนมาก นะครับ TL494 นะครับ ตามธรรมดามันต้องดัดขาก่อนนะเนี่ย โอเคนะครับลงได้นะครับ บัตร GAC กับ ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ กดติดตามช่องช่างวิทย์ เลิงนกทาไว้นะครับ กดติดตามช่องช่างวิทย์และเพื่อนไว้นะครับ สำหรับช่างมือใหม่นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพต่อไป ตัวอย่างเครื่องมีให้ดู มากมายนะครับ ทำงานแทบทุกวันนะฮะ ลงคลิปแทบทุกวันนะ วันละคลิปก็มีวันละ2คลิปก็มีแล้วแต่จะเป็นไป แล้วแต่มันมาต่อไป นะครับ วัดสัญญาณพันวิทย์มอสนะครับ หลายอยู่ นะครับเปิดเครื่องขึ้นมานะครับวัดสัญญาณพันวิทย์มอสไฟเข้ามาที่เรียบร้อยนะครับเครื่องลองอีกบัตรหนึ่งนะครับ พัดลมหมุน วัดสัญญาณพัดวิทย์มอสสีดำจับกาวสีแดง นั่นเห็นไหมมาแล้ว สัญญาณพันวิทย์มอสมานะครับ เห็นไหมครับโอเคนะครับเพื่อน โอเคนะครับ PWM มาแล้วนะครับ PWM พันวิทย์มอสมาแล้วนะ ทีนี้เราก็พร้อมที่ปิดไฟก่อนนะฮะ ปิดไฟแล้ว แล้วทีนี้ก็เอา IRF 3205นำมาใส่นะครับ มันเป็นมอสเฟตนะครับ IRF 3205 หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ลายวงจรมันหลุดมันร่อนแบบนี้ก็ ไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันจะต้องเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ ดวงเป็นดวงนะเรื่องเล็ก แต่มันไม่โฟกัสนี่มันคือเรื่องใหญ่ โอเคนะครับ ทีนี้ขาเกตมันดีอยู่เดี๋ยวบัดกี้เข้าไปก่อนเนี่ยแบบนี้นะครับให้มันยึดก่อน อันนี้ก็ยังดีอยู่นะครับยึดเลย นี่ก็โอเคนะครับยึดเลย เห็นไหมครับ ขาเดนมันมีปัญหานะครับลายวงจรมีปัญหา คือมันขาดมันหลุดมันร่อนไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับไม่สามารถที่บัดกรีได้เลยโดยตรงนะครับ แล้วก็พับขาครับ นะครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็บัดกรีนะครับ เพิ่มตะกั่วไล่ตะกั่วมาหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเริ่มละลายแล้วจะขาดแล้วนะครับหน้าลายเนี่ย เอาตะกั่วมาเสริมเติมให้มันหน่อย เสร็จแล้วนะครับนี่ ทำความสะอาดนะครับ ทีนี้ก็เปิดไฟเข้าเครื่องวัด AC จุดนี้เลย จุดออกตรงปลั๊ก ถ้าไม่มีมาดูตรงนี้แต่ถ้ามีก็ผ่านเลย เอาหลอดไฟเอาอะไรมาต่อเข้า โอเคนะ เดี๋ยวมาดูไฟ AC ขาออกเลย ตั้ง250โวลต์ AC วัด AC ขาออก เห็นไหม เห็นไหมมีแล้วนะครับ สลับขาสลับสายมิเตอร์ มีนะครับ พันทางบวกพันทางลบออกที่เรียบร้อย โอเคครับพร้อมใช้งานทีนี้ก็หลอดไฟมาต่อ หาหลอดไฟ โอเคนะครับมีไฟออกนะครับต่อจากนั้นเพื่อนก็ไปลองใส่ครับ ถ้าเพื่อนไม่มีอุปกรณ์การวัดความถี่อะไรต่างๆเพื่อนก็ต่อใส่พัดลมนะถ้าพัดลมหมุนก็แสดงว่า AC มันออกมาแล้ว แล้วก็วัดไฟด้วยไฟมันตกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะผมจบแล้วนะครับตอนนี้ แล้วผมก็ทำการประกอบนะลองไฟให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งก็จบงานนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้ว STK S 300นะครับนะ 300W นะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาคงต้องจากไปพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ กดติดตามเข้าไว้นะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาช่างวิทย์ และเพื่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ